แสบนี่ผมหมักพริกไทยหมักซอสมาครับ นี่ปิกาจู น่ากินไหม ดู โอ
นั่นละสุกแล้วปลาโดโด
้ สุดยอดเลยอ่ะ นี่ดู
มายายเอา
กินเลย ปฏิทินกับจุดไดไอให้อยู่
อืม อืมอืม
มาแล้วครับพี่น้องสวัสดีนะครับสวัสดี เอฟ ซี ครัวลุงเด่นครับพี่น้องแม่เจ้ากินแหนงแม่แรงกินไหน แม่เจ้านี่กินแหนงขนาดนักวันนี้มีอาการแบบรุนแรง ตอบแต่พอเย็นมาแม่เจ้ากินแหนงแม่แรงกินไหนครับวันนี้มี โอ้ นี่ให้ดูใกล้ๆหน่อยเหมาะอันนี้นะครับพี่น้อง ปิกาจู ปิกาจูวัวครับ แบบยาวๆเลย นี่ ยางที่จริงนี่เขาเอาไปทำเป็นต้มซุปนะ เอาไปทำแบบ ซุป ซุปเนี่ยเขาว่ามันเป็นยาโดปอะคนเป็นความเชื่อบางคนเขาบอกกินแล้วมัน มันปึงปังวันนี้ก็มี จะมาอัปเดตสวนอีกวันหนึ่งให้เพื่อนๆได้เห็นวันนี้ก็ก้าวหน้าไปอีกไกลครับแล้วก็มีนี่หนอกวัวหมักเครื่อง หมักพริกไทยหมักมาหลายๆอย่างเดี๋ยวเราจะย่างกันครับวันนี้ แซ่บแน่นอนเดี๋ยวพาไปดูอัปเดต สวนโรงเรียนเป็นแบบไหนเดี๋ยวตามไปดูครับพี่น้อง ปิกาจู ปิกาจูวัว อืมปิกาจูวัว สุดยอด แสบนี่ผมหมักพริกไทยหมักซอสมาครับ นี่ปิกาจู ปิกาจูวัวครับนี่ย่างมาหอมๆ จริงๆเขาเอาไปตุ๋นก็อร่อยครับย่างก็อร่อยครับเนี่ย หมักมาเรียบร้อยหมักแล้วครับหมักมาหมักพริกไทยหมักครบเลยวันนี้ นี่ก็เป็นเสือเนาะอันนี้เป็นเนื้อหนอกหมักมาเรียบร้อยแล้วครับ ปิ้งหอมๆ หมักซอสไว้แล้ว หมักพริกไทย วันนี้น่าจะมีน้ำจิ้มอยู่เมื่อวานไม่มีน้ำจิ้มเนาะ เดี๋ยวปุ้นผมผมลากมาแล้วครับอยู่รถรถครับปุ้น ไอ้ที่ย่างครับตอนนี้มันเป็นสนิม ตัวนั้นของใหม่เลย ย่างเลยเดี๋ยวผมไปเอาน้ำจิ้มให้ มาแล้ว ภารกิจพระเจ้ากินแหนง เมื่อคืนวันนี้น็อกสลบเลยวันนี้ เมื่อคืนผู้บัญชาการมาเที่ยวผู้บัญชาการเรือนจำเชียงรายนะมาเที่ยวที่บ้าน ผมก็นั่งกินหนังไอ้นี่ เขา คนพูดเสียงดังๆนั่นแหละอืมน่ารักตัวจริงน่ารัก เขายังชวนโรงเรียนไปถ่ายคลิปในเรือนจำอยู่เลย แต่ถ่ายเสร็จแล้วต้องไปตัดต่อแล้วก็ให้เขาดูก่อนเขาบอกไปเที่ยวได้ อืมไม่ต้องไปขอถึงอธิบดีเขาบอก ไป
ไอ้แล้วมีดเขาอยู่ไหนนี่
ฮะ
คมคมนี่มีดเขาคมคมอยู่ไหนนี่
มีคมๆ เลยเอาหน่อยกันนี่รอบมีดครับ ผมก็ อันนี้ก็ได้ของผมผมอีวะ ปาดให้หน่อยครับ ปาด
ยาวเกิน
ปาดเป็นชิ้นๆเนาะ อืมอ่ะลองตามดู มอง นี่เปิดนิยมมามาปิ้งกันก่อนครับแบบนี้
อืมปิ้งก็
ปิ้งกับหม้ออยู่นะเนาะ แต่สมัยผมเอาไปตุ๋นเอาไปต้ม ก็มีความเชื่อกันนะครับว่า ผู้ชายกินในพวกนี้ไปแล้วมันจะดีว่ะไม่รู้จะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แต่ก็หา ยาโดบอ่ะ กินแล้วเพิ่มพลัง เพิ่มประสิทธิภาพเขาบอก แต่ว่าถ้าอย่างอื่นเยอะไปก็ไม่ได้เรื่อง <laughs> เออต้องแผ่มันบางๆหน่อยจะได้ สุกไวครับ อืมนี่แหละ จะหมักหมักแล้วก็ย่างเลย คงต้องใช้เวลาอีกหลายวันอยู่ครับพวกเศษไม้นะลูกหมายเอาหนังควายจีมาละลูกหมายนี่มักเลยเพิ่นหนังควายจีนะ
หนังควายมันแซบ
<laughs> หัวหน้าช่าง
เขียวดีด้วยพ่อใหญ่ไม้มักคักมักไว้จีนี่ครับ
ดังของกองได้แล้วครับ เปิดเอาขี้เต่าใส่เอาขี้เต่าบนดอกมันนะ
ขี้เต่าเมื่อมันเปลืองนั่นครับ
เออ เออเออจะได้เนาะ อืม
ขำอะไรนะ
เออ ปิ้ง
หำงัว
อืม นั่นแหละครับปิ้งเลยนะทำหม้อนั่นนะ
งัวแม่ เอาเถอะ
อ่ะย่างเลย ย่างกันกำลังควายจีลุงใหม่นะ
อันนั่งกันก้อยกีมักศูนย์ตั้งแต่เนาะ
โอ้ยายมาพอดี
ขอบคุณว่ามันสิพาหมู่มาเล่นต้นบักลิ้นจี่บ้านเหมาะขนาดเลยว่า
ยายทัน อ้าวพี่น้องมา
เป็นเล่นซ่านบ้านนี่
ครัวบ้านทุ่งครับพี่น้องนี่แหละ
ต้นไม้ยอกกัน
อือ ของดีนะเนี่ยเขาคนเขาบอกคนจีนก็ชอบกินนะครับแบบเนี้ยคนจีนก็
เอา
มากนะเขาว่า
ขลำขลำ
เออเขามันเป็นความเชื่อครับ ก็บอกคนจีนเขาก็เอาไปตุ๋นเอาไปหลายๆอย่าง ยายมาด้วยยาย เมื่อเช้านี่ยายบอกให้ลุงเด่นไปตรวจ อะไรนะ ไปตรวจเบาหวาน อายุแก่แล้วยายบอกเป็นเป็นสมาชิกในหมู่บ้านนี่เขาก็บอกว่าให้คนในหมู่บ้านนี่ไปตรวจเบาหวาน ยายโทรมาเรียกตอนเจ็ดโมงบอก ตอนกลางคืนตอนสามทุ่มนัดกันอย่างดิบดีได้ได้พรุ่งนี้งดงดน้ำงด อาหารหลังเที่ยงคืนหลังสามทุ่ม <laughs> ตีหนึ่งไปไม่ได้นอนเดี๋ยวไปตรวจเบาหวานจังไหน
ของแม่นบ่ได้งดกาแฟไปตรวจมันขึ้นแล้วแม่พอไหม ปกติถ้าไปตรวจโรงพยาบาลก็สิงด ข้าวงดอาหาร
อืม
ก่อนตรวจเนาะ ผู้จักว่าเขางดแต่ก็บ่เขียนระบุมาเลยไปตรวจ
อ่า โอ้ไฟแรงไปหรือเปล่าเนี่ย
น้ำตาลขึ้นอยู่นิ่นไปขีดนึง
คิด
น้ำตาลขึ้นอยู่
คิดเท่าหัวบอกใครอยู่ครับเนาะ
มัน
มันดี
เดี๋ยวเอาขึ้นสูงหน่อยเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวลอง อู้พี่น้องดู อู้ มันน่ากินมากพี่น้องนะ หมักพริกไทยมาอย่างดีครับเนี่ย หอมเลยอันนี้ดีอย่างดีเลยแจ๋วเลยเนี่ยเดี๋ยวทำน้ำจิ้มแจ่วเปรี้ยวๆหน่อยเนาะ ย่างแบบนี้นี่หอมไปเลยครับ พรุ่งนี้ก็มุงราคาฝั่งนี้ แล้วก็เทพื้นแล้วก็ตีฝาตรงนี้ตรงเหล็กตรงนี้ก็จะ ทำราวกันตกเดี๋ยวก็ทำข้างบน ทำห้องน้ำก็เสร็จแล้วครับอีกประมาณ สิบวันเสร็จแล้วเปล่า เพราะมีสี่คนเนาะ นี่ครับ มุงราคาแป๊บเดียวก็เสร็จมุงราคาเสร็จแล้วก็เทพื้น วันหลังเราก็มากินข้าวใกล้ๆบ้านนี่ เออพอพอดีเลยครับนี่ โอ้หอมขนาดเลย
หอมอ่ะ
โอ้ เหมาะขนาดเลย หอมหอมหอม เออมาเลยนี่ได้กินเลย เนี่ยก็เป็น วิธีแบบต่างจังหวัดบ้านเราครับพี่น้องก็เนี่ยตอนเย็นๆมาก็หาอะไรมาจีมาปิ้งกินกัน เออเข้าถ่านแล้วทีนี้ เดี๋ยวไปทำน้ำจิ้มแจ่วขมๆกัน เมื่อคืนแต่ว่าทำน้ำจิ้มแจ่วมีผงบ่มีผงนัวกันล้ำเนาะใส่น้ำปลาเวียดนาม
น้ำหวานตัว
<laughs> เออ นั่นเลยต้ม ต้มเมนูนั่นนั่นเลยก็ใส่ อะไรอย่างก็ใส่สมุนไพรเข้าไปด้วย
ตั้งแต่ต้มไป
หอมมันหน่อย
แต่ต้มขาเจ้ามันพอได้มันก็ล่ำอยู่แล้ว
อ่ะ จะออกมาเป็นแบบไหนไม่รู้นะแต่ว่าวิวสวยแน่นอนครับถ้าไปนั่งชั้นสอง มองวิวสวยๆไป แต่ว่าต้อง ทำอีกต้องหลายเดือนอยู่เลยเนาะกว่าจะปรับภูมิทัศน์กว่าจะเคลียร์พวกนี้ออกให้หมดเนี่ยเคลียร์ เคลียร์ต้นไม้ต้นหญ้าอะไรมาต้นไม้อะไรมาหาอะไรมาปลูก เมื่อคืนพี่หนึ่งก็บอกว่า พี่พี่ปาแนะนำว่าเขาไปทำอะไรนะน้ำตกอะ ของเรือนจำกลางเชียงรายเขาใช้งบประมาณ สี่พัน บาทเขาบอกสวยเลยเดี๋ยวต้องไปดูไปดูตัวอย่างก่อนบ้านผบ
เอาน้ำเนี่ย
กับลาบป่ะยาย
กับแก้วละมื้อนี้
มาได้กับลาบป่ะ
ว่าได้กับลาบแล้ว เอากับแก้วมื้อนี้กับป่นกับแก้วไปซะแล้ว
กับปนกันได้ กบก็มีได้กบนาอยู่ในตู้เย็นนู่นนะปนปนกบก็ได้ตู้เย็นนี่
เกี่ยวเราบ่มี
มันมีครับ มันมีแก้วอ่ะพี่น้องอยู่ห้าตะแกแผ่ไปไหนแต่คืน
โอ้ย
แม่ไปบ้านน้ำอยู่บ่
เออ บอบอ โอ้โห น่ากินขนาดเลยครับ เนาะเป็นตะแสบแผ่ไม่เคยไม่เคยซื้อมาแล้วเอามาย่างกินอย่างเงี้ยเคยแต่เอาไปตุ๋นครับ กินแบบน้ำซุปอย่างเงี้ยพี่น้องดูนี่ ใช้มือเลยนะครับ นี่ตัวนี้นี่เด็ดที่สุดครับ ถ้าเป็นที่ประเทศสปปลาวนะครับถ้าเป็นแพะนะ เมนูเนี่ยลูกก็แสนนะครับเนี่ยแสนกีบ แพะ เออเขาเอาไปแช่น้ำปลา ดิบๆเลย <laughs> หำแพะ หำแบะแช่น้ำปลาลูกละแสนกีบเลยนี่ เมนูเนี้ยที่ที่ลาวนี่นิยมกันมาก มัน วันหลังซื้อมาจะลองมากินแบบของแบ่ดูนะ นี่ บางคนก็อาจจะดูว่ามันแปลกๆนะแต่ว่ามันอร่อยครับนี่โอ้มักพอดีเลยหอมหอม โอ้ยังไงเนาะวิศวกรเรา วิศวกรเรากำลังควบคุมงานอยู่ ยังไงยายคือบอ
อยู่เขียวนี่มันอันนี้มันก็สิบ่ได้เฮ็ดอัน
เดี๋ยวจะมีบันไดขึ้นชั้นสองอีก ขึ้นตรงเนี้ยขึ้นตรงหน้ายายเนี่ยขึ้นชั้นสองแล้วตรงนี้ก็จะล้อมล้อมรั้วให้หมดล้อมโครงเหล็กไว้หมด
อันนั้นอันโต๊ะนั้นบ่มีผนังพิงติ
มีอยู่แปลกทุกอย่างเลย
ตินึกว่า
มันไม่มันไม่มันไม่มีพนักพิงแต่มันมีอยู่ข้างหน้า
ครับเลย
เออข้างหน้ามันจะจะเอาพิงก็ได้จะเอาวางแก้วก็ได้ มันยังไม่เสร็จแต่ว่าพรุ่งนี้เขาก็ทำ เนี่ยผู้ใหญ่หมายไอ้ผู้ใหญ่หมายที่เขายกขึ้นสูงเท่าไหร่วะไอ้ตรงเนี้ยครับไอ้ตรงตรงตรงห้องครัวเนี่ยมินิบาร์เนี่ย
ยกมือก่อน
ครับ เอาดินไหนมาใส่หา เอาดินไหนมาใส่ละนี่
นั่นเด็
อันน่ะเออคืออยู่ <laughs> วันจะมีอีกแล้ว
ขนมาใส่พยาวิวก็ขนใส่ตัว
วันจะมีขนวันครึ่งเนี่ยขนเศษดินมาวันทิ้งน่ะวันนี้ได้คนมาใส่คืนอีก
เผาดินออกซะแล้วก็เอามื้อนี้ตัวแนงสิแน่นดีตัว
ต้อง ก่อบล็อกขึ้นก้อนหนึ่งหนา
อ่ากอกอ
อ่าประกอบได้ไหนเอานี่เห็นได้
ครับ อ่า ก่อขึ้นบล็อกก้อนหนึ่งแล้วก็เท
เออแม่นให้มันได้เป็นพักหนึ่ง
อ่า อ่า
บ่ต้องเอาลาบ
<laughs> ไอ้ขึ้นหอดผู้ใหญ่วีบอีกแล้วผู้ใหญ่วีบบอกคนมา คือวันครึ่งได้นั่น
เออก็พอดีแล้ว
เนี่ยเนี่ยดินดินจากหน้าบ้านตรงที่รถที่จอดรถออกมาครับ นี่จะเอานี่แหละไปไปไป อืม เขาเขาทยอยเผาหน่อยๆบ่เนี่ย นะ มันเยอะไปเนี่ย
มันแห้งเขา บ่ได้เลยเด้นี่
ก็จะต้องทยอยเผาขนไปทิ้งบ้าง
มันต้องเอาออกมาเผาเทียละหน่อยละหน่อยจ้งเผาเทียละหน่อยแล้ว
อ่า ตอนเย็นๆอย่างเงี้ยตอนกลางวันก็ไม่ได้ช่างเขาทำงานเนี่ย
เขาไม่ลวกเจ้าอย่างการพ้นตก
เออ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวรอชิม
เผา ทะลุไปเลยแล้วก็มาเก็บไม่ลุ้น
เมนูเด็ดเราครับวันนี้
ไม่ใช่สิก็บอกว่าว่าเผาก้อนนั่นน่ะทุกคือนั่นว่าซั่นจังได้สุมบึ้มบึ้มโลดว่าซั่น
<laughs>
เขาหามเผาช่วงนี้
อืม นี่เป็นเผานะลูกเผาทำไมห้ามไปห้าม
บอกวันมันตีบ้านมันจะไม่เผาใดหยัง
ว่า
อ่ะ
ก็จังว่านั่น
นี่ก็เป็นระเบียง terrace terrace เขาเรียก terrace หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
โอ้ยเสียวได้ข่อยกับไฟนี่ข่อยย้านคือหยังนี่
แต่ว่าเราก็จะมี
แต่มันลุกๆโอ้ย
โครงเหล็กกั้นราวตกเป็นราวครับราวถือ
สำหรับแม่นี่นึกว่าสิเฮ็ดแบบว่าอั่นเฮายืนขึ้นแล้วนั่งได้เลยน่ะมันสิพอดีเลยงามเลย
เออที่จริงตรงนี้มีที่ที่นั่งได้ก็ดีนะลุงหมายเนาะได้ไหมอย่างเงี้ยเอาเอาไม่เป็นนั่นแหละ
อะไร
ถ้าหมุนตั้งบนนี่นะ
เออก็เฮ็ดพันอันนั้นตี
เออมันจะดีกว่านะเนาะ
ตีเฮานั่งอ้อมนั่งเลยมันก็สิบ่เวลาคนนั่งอยู่นี่ เวลาคนหลายก็ได้นั่งอยู่จั่งซี้แหม
เออแมนยู
มันงามดีอะหนังพิงอะพนักพิงอะ
เอาอย่างนั้นอะ เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เอาเป็นพนักพิง
เออ
นั่งก็ได้
นั่งมาได้แล้วมีที่พิงเลยก็ เอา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 มันเอามันมาอย่างเงี้ยเอามันเอาที่พนักพิงมาให้มันออกมาอย่างงี้แล้วเป็นเก้าอี้
ใกล้เล็กนิ้วนิ้วสอง
เออเออ
ใหญ่สักอย่างทำไม่
ใช่เอาเอาเป็นพนักพิงด้วยจะได้มีที่นั่งพิงเพราะว่างั้นก็ต้องนั่งพื้นอย่างเดียวมันก็จะไม่ไม่ work
ไม่ใช่ บางคนก็นั่งล้อมวงเนี่ยมันคนเยอะเราก็มานั่งตรงนี้ด้วยก็ได้เนี่ย
ใช่อยู่แมนยูแมนยู
สวยดี ทำแบบ
เอาเฉพาะเอาเฉพาะด้านนี้ก็ได้ครับเอาเฉพาะด้านนี้หนึ่งแถวแล้วก็ตอนนี้เป็นทางเดินกับฝั่งนู้น
ทางเดินยังไง ก็เอา
บันไดขึ้นทางนี้เอาเอาเฉพาะด้านนี้กับด้านนู้น เอาเฉพาะด้านนี้แล้วก็แล้วก็ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ที่มีพนักพิงที่เหลือก็เป็นราวเหล็กเฉยๆก็ได้ อ่า เออนั่งนั่งนี่พางนั่งขั้นพางอันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นเหล็กเฉยๆก็ได้
เป็นลาว
ครับ
นี่เป็นคนเมือง
เออ
ใช่ไหม
ประตู
เออดีดีดีใช่มันต้องมีที่นั่งด้วยแหละมันจะได้สบาย อ่ะรอดูพี่ตองนะ หอม ตอนมันเยอะเยอะใส่ไฟเนี่ยครับ แล้วก็น่ากินมาก ตัดมาชิมหน่อยนะ
ที่เราไปพ่อบ้านเนี่ยคนกันเรียนอยู่เพื่อท่าสองอย่างใหม่ๆ เนี่ยสูงซ้ำนี่ละขั้นใดก็ขั้นใดที่ไม่ไป
พี่น้องมาดูน้ำจิ้มน้ำจิ้มลุงเด่น ปลาไหลบ่โอ้พันเจจิตเอาปลาไหลมาให้ครับพี่น้อง
ดีตัวนี้เลยเย็ด รุ่นนี้ตัวดีต้มแซ่บนี่
ต้มเป็ดมืออื่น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  ไหนดูดิ โอ้พันเจจิตเอาปลาไหลมาให้ครับพี่น้อง
โอ้
ต้มเป็ดเหรอ มืออื่นบ่มืออื่นบ่วันนี้มันกินหลายแล้ว
วันนี้บ่
ตัวตัวใหญ่ก็ได้
มีมะนาวใส่หน่อย
จูมไผ่นี่เจ๊นี่
เราตุ่มเลยหม้อนี่ซ้ำนี่
เอานี่บัตรประชาชนคือบ่ขอน้ำ
นี่กินมัน
บัตรประชาชน
คนนี้อยู่ใต้ยี่นี่
โอ้โห
มาดูนี่พี่น้อง
ลำบากจริงๆเตี๋ยววากเนี่ย
มาดูอันนี้จะชิมแล้วนะนี่นะเอาแล้วนะเอาซอยแล้วเนาะ พี่น้อง ปิกาจู ปิกาจู น่ากินไหม
สุกแล้วปลาโดด
สุดยอดเลยอ่ะ นี่ดู
ดังไฟจี้
โอ้ยหอน โอ้มันนักกรุบๆเลยเนาะ
ดังไฟจี้หนังโดยเฉพาะ
ดู ขอจิ้มสักกำเตอร์ มา
เอาเอา
ไปยายวีมาชิมเบิ้งดู
ก่อนจิ้มก่อน
กินได้มากินน้ำกันมากินด้วยกัน
เหลืองอำซ้ำมาเนี่ย
เหลืองอารามซามด้วยเนี่ยเอาให้จะไปหยิบชิมนะ
ซิมเบิ่งห
เออ นี่ น้ำจิ้มรสเด็ด อือหวาน
อร่อย
อร่อย
อร่อยจัง
โอ้กินอะไรได้นั่นก็
ครับ
อ่า
นี่ครัวลุงเด่น
ครับ
ขอชิม
ปิกาจูปิกาจู
นี่คือจู
ครับ
ครับ
อ่าวันนี้กินไก่ชิมกันแล้ว
อืมก็จิ๊กก็เอาปลาไหลมาให้ครับมื้อนี้
ไม่กิดอืม
โอ้
โอ้
เอาแม่นั่นยุนลุงยุนเอาแม่
เน็ต
อืมนี่มาเอากินเลย นั่นเลยไม่ใช่ไหม
เอาเอากล้อง
ไม่ใช่หมอนนะเอานะ โอ้หมอเคยครับ ล้ำล้ำกว่านี้ขึ้นมาเยอะ
แซ่บขนาดเด้อพี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ย ของอร่อย
คนละเอ็ดอีกเมืองชัดแต่ชัดว่ะ
คนร้อยเอ็ดเด้อแซ่บ ขนาดแซ่บหลาย
เดี๋ยวนี้คนคนเมี่ยงดูดไปหลาย
อู้เมืองแต่ว่าอู้อะไรก็แต่ว่าเนี่ยเมือง เมืองคณะอะไรแต่คือแต่ว่านี่ โอ้นี่น่ากิน เอาใส่เอาใส่แฮมครับใส่แฮมบ่เอาเสือเอาเรื่องใส่แฮม
แน่นอนเลย นี่แหละซ้ำนี่แหละมันแซ่บ
ต้มเป็ดเนาะ
หอมดีดี
มะต้องมีสองวงครับพี่น้อง
เอา
วงนี้ วงนี้หนังควายจีเนอะ
จะมาจะโดนเราไปยันใช่เลย
บ่ได้กี้ดอกเดี๋ยวมาสั่น
ไปลักของไผ่มาเจียนน่ะ
ไป โอ้ยผมใส่ถุงมือ
เออเขาจะไปใส่ตุ้ม เขาจะจี๊ดไปใส่ตุ้มมา
ตุ้มผมข้างหลังด้วยนี่
ไปใส่ตุ้มใส่ตุ้มเดียนจะได้ได้นกเป็ด
ไปใส่ตุ้มอย่างมาได้นกเป็ดมาบ่
เส้นนกเป็ดมันได้เอียนมากดิ
เออ เออพี่น้อง มามามาไป อ๋อเนี่ยอยากกินอันนี้แหมลองชิมดูอันนี้อันนี้ตัวนั้นเลยครับส่วนสำคัญของมันเลย
โอ้ส่วนสำคัญ
นี่
ส่วนสำคัญนะ
โอ้นี่จะกรอบดีครับเนาะ
ห่อน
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 นี่จะกรอบ โอ้นี่เป็นตะแซ่บแท้นี่
โอ้
เออเป็นยังครับเป็นยัง ของมันสดโอ้มันเป็นมันเป็นอย่างนี้เลยเนาะ
มันเป็นปอกของมัน
เออ <laughs> มันเป็นปอก อืม กรุบกรุบดีครับ มาอืม
เอากินมาตรงเนี่ยกินก่อน
กินมัน
เอามาตรงกินก่อน
กรุบกรุบดี
อืม
เหมาะเนาะ
ลองกินด้วยพี่น้องเด้อ
ครับแซ่บได้
น้ำพุดพุด
ยำกรุบกรุบดี เปิดพิสดารนะครับ อร่อยมากเลย แต่เดี๋ยวเนื้อย่างอีก ไข่พวกนี้มันพวกนี้ย่างให้หมดเลย มีสามอันนี้แหล่แหล่จะหน่อยป่ะครับ
ทางยุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวแหล่แหล่
ตอนนี้ไหม
แหล่จะหน่อย
ไปทำมันไหม
เดี๋ยวให้พญามอนนะ
เป็นตะวันเลยนะว่า
ไม่หำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ลองดูแห้งๆน่ากินมาก
ว่ามันแสบเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวลองชิมดูอันนี้ นี่เป็นโอ้นี่
เดี๋ยวก่อน
ทอมเลย ทอมมาอันนี้เดี๋ยวปั่นให้พญามอนเจ้าหน่อยบ่
เออโอเคเดี๋ยวก่อน
นี่นะเดี๋ยวมันห่อนเนาะ
โอเค
ถ้ามันห่อน จิ้มเจียว ใส่น้ำปลาเวียดนาม น้ำลายไหลครับไม่เจ้ากินแหนงพี่น้อง ไม่แรงมากินไหนอ่ะ ปลาดู อู้
เหลียงดี
อืม อืม
ฟังเด้อพี่น้องฮ้อน
เดี๋ยวห่อนเนาะ
น้องฮ้อน
ไม่ได้ไม่มีเลขขีดมาเนาะ อืม อืม อืมน้ำจิ้มลำ น้ำจิ้มก็อร่อย อืม ครับยกไปน้ำแข็งแล้วแกะยิบเลย มันห่อนนะจับไปมันห่อนนะ น้ำจิ้มบ่
จิ้มสองอย่าง
อ่ะ อ่ะ
อ่ะ
เจ้าแกเนี่ย พ่อใหญ่หมอนกินแซ่บเพิ่นว่า
เด้อพี่น้องเด้อมากินนี่น้ำกันเด้อมา ตัวละตัวละชิ้นตัวละส่วน
อืม
แซ่บครับแซ่บสุดยอดเลยสมสมของหายากอยู่
ทั้งมุมก็จะออก
สมของหายากอยู่แซ่บแซ่บแซ่บ
ของแต่
เอามาปิ้งไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาปิ้งอยู่นั่น
เอามาปิ้งกันนั่นเพิ่นเอามาปิ้งซะไป
เดี๋ยวปิ้งของคนอีกนะฮะ
อะไรก็แซ่บคือกัน
เด้อพี่น้องเด้อ
เออ นี่ละหั่นบางๆกันหน่อย มักมัก
อ่าบางๆหน่อย อันนี้เหรอชิม
นี่ลูกหมาจิ้มเหรอ
อันเหลืองๆนะ
เหลืองๆนี่เหลืองๆนี่เดี๋ยวสุดยอด
โอ้โห
บักบักกะหำมัน
โอ้ยบักกะหำยังไข่ข้างหางเท่าละอืมอร่อย แกหมดคำแรงเห็นไหม น้ำลายไหลแหละ มันสอบพอแล้ว ถ้าลูกหมายให้พูดพอเลย
โอ้ย่างหอม นี่มันพวกนี้นะครับย่างมันแทรกนี่นะ
ตัวน้อยสำรับเลยไหม ตัวน้อยตัวลูกน้อยมันอยู่ในในใครสำรับนะ
เพื่อจะน้อยกันอยู่กับสีเด้เขาเพียลง
เอาเพื่อเลย
โอ้หนังควายจีจังไหนเนาะได้กินมันหนังควายจี เหลือแต่ควันไหม หนังควายจีมันจะจิต
ไปเจ็ด ให้มันลุกสักก่อนอย่าเป่าไปใส่กับหนัง
ใส่เลยเลยดับเลยปะ
มันไปเลย
ไม่เพราะท่านฟิตเพราะเอาใส่แล้ว
ผู้จัดการกินบ่
ไอ้อย่างกะ
บรรยากาศที่ขึ้นน้ำข้วยจีเรากิน
ผู้จัดการส่วนตัวเขามาดูว่าจะชอบแบบไหนครับ อันไหนมุมส่วนตัวของใครของมัน มุมส่วนตัวผมก็อยู่ในบาร์นู่นแล้วนะ
โอ้ยคนดังไฟบ่เป็นเนาะ
อยู่ในบาร์นู่น มินิบาร์เรา ก็เป็นวิถีชีวิตแบบบ้านบ้านนอกเราต่างจังหวัดเขา นั่งกินนั่งคุยกันไป เลิกการเลิกงานมา
อันนี้ว่าแมนหมดเลยบัด เป็นโฮมนั่นน่ะเอาที่ตัดออกนั่น มันเริ่มแล้วเด้อบัด เริ่มปงแล้วบัด
ครึ่งปีก็ครึ่งปีก็ล่มหมดแหละ
โอ้ย
ห่มเลยแหละ
ยอดไม่บาทนี้ยอดงานของเก่าสิ
โอ้ยบาทนี่แหละคำตอน
เมื่อกี้ไหม
ก้อยบักลิ้นฟ้ากับแก้
โอ้นี่เพิ่งเผาเมื่อกี้เนี่ย นี่ก้อยบริกไหมครับก้อยเพกาเปรี้ยวๆใส่ข้าวคั่วหอมๆอันนี้แซ่บเลยนี่นะ ยายชิมมึงเนี่ย มันจะออก เปรี้ยวๆนะครับแล้วก็ ขมๆของใบของพักนี่แหละเอาพริกจังหน่อยนะ มันเผ็ดมากนะครับเนี่ยแต่ว่าอร่อยมากเลยเราไปทำดูนะครับสูตรนี้ เลยทานต้องขยำให้มันเข้ากับ ปลาแดกใส่ปลาร้าด้วยเนาะยายเนาะ ปลาร้าด้วยพี่น้อง ชิมมึง
ใส่ ใส่นั่น
ใส่มะนาวด้วย ใส่ปลาร้าใส่มะนาว จับขม ข้าวคั่วใหม่ๆหอมๆอร่อยมาก
พอลงกลาง
หลุมเดียวตรงเลย
เนี่ยหลุมไปไว้พุ่นที่ตั้งลาน เอาก็ห้องไว้ไกลๆน้อย
ผู้จัดการมาแล้วสวัสดีกล้องนะจ๊ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินย่างสิ้นน้ำกัน
ผู้จัดการมาจอบเลยอันนี้กินอันนี้หมอแมนอันนั้นเด้อันนี้เป็น หนอกวัว
นอกนี่นึกว่าอันนี้ยังก็เสียลองให้
หนอกวัว
หอมหอมตามมาเลย
ดูมาโรยโวยวายอยู่ถนนน่ะ
<laughs> วันรวยมันหอมแหละ
หอมไปถึง
ตะคนกับหอมมันจะให้สิหอม ชิมกันนะ
เดี๋ยวให้เอาก่อน
มายายเอา
กินเลยพอจะจิตกับจุดไดไอให้อยู่
อืม อืมอืม
ครัวลุงเด่นนี่
ครับ
สบายใจ
จังไดก่อน
เป็นกันเองหมด
มันจะมีว่าไหมเฮ็ดบ้านสวนบ้านโรงเรียนนี่ม่วนว่ะ
เป็นกันเอง บ่ถือตัว
กินน้ำกันนี่แหละแซ่บดีกินผู้เดียวกับแซ่บเนาะ กินหลายๆคนมันจังสีแซ่บ เนาะฝนบ่ โอ้ไฟมาแล้วไฟติดแล้ว
ฝนน้อย
ไฟติดฝนมาพอดี
ไฟคนยังจิตติดฝนมาพอดี
ไปยังไง เจ้าไปนั่งยังยุบ
มาแม่ลุงหมายล้ำล้ำเรากินพอยำไปแล้วยำมาลิ้นฝ้ายแล้ว
อยากอายอยากอายกล้อง
อยากอายผู้สาว
อยากอายก็ต้องกิน
มันแซ่บสิบริฟ้า
อ่าชิมพอแล้ว
แซ่บไหม
ชิมพอแล้ว อ่ะชิมเข้ามาชิมเลย
ร้อยเรากินบริฟ้า
กินนะครับ
กินบริไหม
หมูเจ้าเดี๋ยวสิกินสิ้นแล้วเดี๋ยว
กินหลายๆบักลิ้นฟ้าบ่ แซ่บไปเลย
อย่าง
ก้อย
ก้อยก้อย
ก้อย
ก้อย
ก้อยบักลิ้นฟ้า
บอกป้าก็แซ่บอยู่เนอะ
อืมมันเคยกินแต่
ว่าที่ใส่ข้าวหาเขาคงมัน
อ๋อพ่อใหญ่หมอนโดนควันออกหนีมาได้
ผมไอ้ทั้งควันทั้งผมไปวะเนาะ
กินกับข้าวกันแล้วนะรู้ไหม กินกับข้าวก็ได้
ใส่สมด้วย
อืมบริกไม้ห้าบาท กินได้ขาบมันแหละ ใส่เผาดีๆ นุ่ม
ก้อยบักลิ้นฟ้า
ประหยัดอีกตั้งหาก
ๆแซ่บพร้อมเป็นยาพร้อม
ถึงเวลาจะเฮียนแล้ว
ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆนะพี่น้อง ก็พยายามจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้เห็นนะหลายๆวันครับ ก็ กลับมาอยู่บ้านแล้วเนาะก็เลยอยากให้เห็นบรรยากาศมาอยู่บ้านนี่แหละนั่งบนกองไม้ กินข้าวกินปลากันนี่แหละ
เขายังมาพี่คนมาหาเนี่ย
กระเซ็บย่างเหรอ
อาบน้ำมาเนาะพ่อใหญ่หมอน
คนไปคนมา
ไปหมอนว่าอาบน้
บ่ามือ อาบแล้วมื้อนี้อาบมันสี่โมง
ว่าคนสวยได้เหรอ
เออ
ผู้ให้คนนี้ผู้ดีคนใส่ทุกคนเลย ผู้เฒ่าได้ผู้เฒ่าผู้นั้นมา
เป็นบรรยากาศ มาเลยดีหอมเนื้อย่าง
เนี่ยแต่รอเด็กหน่อยตักรอเด็กหน่อย
มันหอมเนื้อย่างครับ
นั่งทั้งวัน
ก็เดี๋ยวมันใกล้เสร็จผมก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆได้เห็นไปเรื่อยๆนะครับว่า พูลวิลล่าโรงเรียนเนี่ยจะเป็นยังไงเราเปลี่ยนใจแล้วนะเมื่อกี้ผู้จัดการมาบอกห้องน้ำอยู่ตรงนี้ไม่เอาละเปลี่ยนไว้เปลี่ยนมาเนี่ยนะผู้จัดการ ที่แรกว่าจะอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันก็ต้องมีถังอะไรก็เลยเปลี่ยนกันหน่อยถังทิ้งโถอะไรเนาะก็เลย จะย้ายไปอยู่ติดนู้นเลย ที่แรกที่ที่นู่นว่าจะเอาไว้สระว่ายน้ำนะ ทีนี้ว่า เออมันไม่ไปไม่ให้มันหลายนะแมนยู เดี๋ยวหรือว่าพูลวิลล่าเนี่ยเอาไว้บนชั้นสองเลยนะ เอาสระว่ายน้ำเราไปไว้ชั้นสองเลย เออ ก็อีกประมาณสักเดือนหนึ่งน่าจะปรับภูมิทัศน์ฮะ
แปลงน้ำตกให้หน่อยโอ้เท่จัง
นี่นะ
เดี๋ยวเขาจะคือแย่มั้ง
พ่อพ่อพ่อตามจะออกแบบอีกมีเงินแล้วเบิร์ดคักแล้ว
ไปไปไปหันเมืองเชียงรายอาคารแรกเนี่ย รู้ไหมเหมาสามหมื่นเลยตัวนั้น
เออนั่นเหมาสามหมื่นเนี่ยปอเลยหนึ่ง
มาใจนักการน้ำตกนั่นนะ
อ๋อนึกว่าหมดบ้านนี่
ไปมากนี่เบิด
ฝนตก เราก็จะ ย้ายกันไปกินข้าวอยู่ในบ้านต่อครับ แต่ว่านี่ไม่ใช่เป็นข้าวเย็นนะแค่มากินเป็นออเดิร์ฟไปกินตอนเย็นๆเฉยๆครับบรรยากาศเริ่มจะดีอยู่ ดู terrace ลุงเด่นนี่เขาเรียก terrace ไหมระเบียงเงี้ย
ไม่รู้
บันไดก็หรือว่าจะเอาเอาบันไดเก่าๆนี้ก็ดีนะ
ระวังนะระวัง
ไม่เออ เวลาไม่อยู่ก็เก็บบันไดไว้อย่างนี้นะ
ต้องให้ใครขึ้น
กลัวหมากลัวอะไรขึ้นมาอย่างนี้เนาะ ไปแล้วพี่น้องก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับเดี๋ยวก็จะพยายามจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้เห็น ว่ามันไปถึงไหนแล้วผมก็อาจจะได้เดินทางกลับมานั่นมั้งถึงจะเสร็จหรือว่ายังไงเราติดตามยังไม่ไปอยู่อีกสองสามวันแล้วก็จะเดินทางจะไปไหนยังไม่แน่ครับภารกิจค่ำไหนนอนนั่นของเราจะเดินทางกันต่อรอติดตามนะครับไปแล้วพี่น้องฝนตกเดี๋ยวจะไม่สบายช่วงนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับน้องพี่น้องสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ตกเย็นเราก็มารวมตัวที่ครัวลุงเด่น พากินพาเที่ยว นาเลเทดีวัวลุงเด่นปาเคนเหลือบมาเห็น